สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ จากคลิปที่ผมเคยสอนวาดช้างก้านกล้วยไปนะครับ เลยทำให้มีน้องๆขอกันมาเยอะว่าให้ผมวาดสอนวาด การ์ตูนช้างก้านกล้วย มีพระองค์ดำอยู่บนหลังช้างด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเอาใจน้องๆนะครับ ผมจะวาดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาเริ่มจากศีรษะช้างก่อนนะครับ บริเวณนี้ก็คือหูครับ ส่วนนี้เรียกว่าคู่หู ก็จะเติมขอบหูนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาเติมส่วนที่เป็นงาช้างกันเลย วาดวาดเส้นโค้งทิ้งลงมาครับ ให้เป็นวงแหลมแบบนี้ ส่วนนี้เรียกว่าวลัยงา มาวาดงวงกันต่อครับ เติมส่วนที่เป็นปาก ทีนี้ก็จะมี งาโผล่มาอีกหนึ่งข้างนะครับ ต่อไปนะครับก็วาดหน้าอก เฮ้ยผมลืมวาดอกกับพองนะครับ ส่วนนี้เรียกว่า อกกระพอง ซึ่งก็เป็นส่วนประกอบของคชาภรณ์นะครับ วาดหน้าอก ส่วนนี้เรียกว่าขาหลังนะครับ วาดเส้นโค้งต่อมาครับ คือบริเวณส่วนท้อง แล้วก็วาดขาหลัง มาวาดขาหน้า นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาวาดพระองค์ดำกัน ส่วนนี้เรียกว่าพระมาลาเบี่ยงนะครับ ส่วนนี้เรียกว่าโค้งหน้าด้านข้างครับ วาดชุดกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็มาวาดด้าม ส่วนนี้นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ผมกำลังผมกำลังวาด กูบอยู่นะครับ ต่อไปนะครับก็บอกว่าคนที่นั่งอยู่บนกูบนะครับ ซึ่งคอยสัญญาณส่งอาวุธ ให้แม่ทัพครับผม ส่วนด้านหลังก็มีอาวุธ มีเรียกว่าทวนครับ มีรุดหลากหลายเลย ไม่ไม่ว่าจะเป็นทวนง้าแล้วก็ปืนด้วย แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับ มีอยู่สามคนนะครับ คนนี้ก็จะอยู่ที่ท้ายช้าง เออ ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นควานช้าง นั่งประจำที่อยู่บริเวณท้ายช้างนะครับ ก็มาใส่รายละเอียดที่เหลือนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนประกอบของคชาภรณ์ ส่วนนี้เรียกว่าคิ้วกับตานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพานหน้านะครับ ส่วนนี้เรียกว่าพานหลัง ต่อไปก็หางนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมา ตกแต่งเล็กน้อยนะครับ บริเวณเท้าช้างนะครับ